เที่ที่ผมgaz0k นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ AFK ในเกม Pet Catchers กันนะครับผมว่าเกมนี้มีวิธี AFK แบบไหนบ้างแล้วก็แต่ละวิธีเนี่ยมี trick อะไรแนะนำบ้างนะครับผมคลิปนี้รวมให้หมดแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องgaz0k แล้วเราไปดูกันเลยนะครับตอนนี้เพจ gaz0k นะครับผมได้เปิดบริการเกม Pet Catchers แล้วนะครับผมมันจะเป็นการหา buff ให้สัตว์เลี้ยงนะครับผมขายสัตว์เลี้ยงภายในเกมแล้วก็บริการอื่นๆเช่น AFK แล้วก็การฟาร์มไอเทมต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาที่เพจ gaz0k แล้วก็สอบถามได้ก่อนเลยนะครับผมขอบคุณครับโอเคนะครับผมมาพูดถึงวิธีการ AFK ในเกมนี้กันดีกว่านะครับเกมนี้นะครับผมจริงๆเนี่ยมัน AFK ได้หลายอย่างแต่ว่าหลักๆแล้วมันจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย3อย่างนะครับผมก็ลองมาฟังกันดูนะครับว่าแต่ละวิธีเนี่ยคือทำอะไรบ้าง AFK แบบไหนบ้างนั่นเองนะครับโอเคมาพูดถึงวิธีแรกนะครับนั่นก็คือการ AFK ตกปลานะครับการ AFK ตกปลาหรือว่า AFK ฟาร์มเพชรก็ได้นะครับผมนี่ได้2อย่างนะครับการ AFK ตกปลา AFK ฟาร์มเพชรนะครับผมคืออะไรนะครับคือการที่เรานะครับผม ดูว่าเราเนี่ยมีเบ็ดขั้นไหนนะครับผมนี่เบ็ดของเราแบบนี้นะครับซึ่งการอัปเกรดเบ็ดนะครับผมคือการทำ quest ที่เมืองซันเซ็ตนะครับมันจะมี NPC ตัวหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่า โอเซลเลอร์ตรงนี้นะครับผม quest ของคนนี้นะครับมันจะให้เราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ในแต่ละ quest เนี่ยมันจะมีแบบว่าเป็นการอัปเกรดเบ็ดให้เรานะครับพอเราทำเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะได้เบ็ดเพชรมานะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเราก็สามารถ AFK ได้ทุกแบบแล้วนะครับแต่ถ้าหากใครที่ยัง AFK ไม่ได้ก็แนะนำว่า AFK map สูงสุดที่ AFK ได้นั่นเองนะครับส่วนตัวผมเนี่ยจะ AFK map สุดท้ายนั่นเองนะครับผม สุดท้ายก็ AFK ตรงที่บ่อตรงนี้เลยนะครับผมเหมือนคนนี้เลยนะ AFK ตกปลาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมีอะไรบ้างในการช่วยในการ AFK ตกปลานะครับผมหนึ่งเลยนะครับผมนั่นก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยหา charm นะครับผมที่มีชื่อว่า Seafarer ตรงนี้นะครับมันทำให้การตกปลาของเรานะครับมีโอกาสได้ Legend Fish ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็หามาใส่ทุกตัวเลยนะครับผมในการตกปลานะจะช่วยเปอร์เซ็นต์ขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเบ็ดดีๆเนี่ยมันจะเพิ่ม lucky แล้วก็ตกเร็วไปอีกนะครับผมแล้วก็การตกทุกครั้งจะมีโอกาสได้ของด้านซ้ายด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของยานะครับยา Sea Elixir นะครับผมส่วนใหญ่ก็หาจากมินิเกมหาจากบอสนะครับผมแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือ craft ได้นะครับซึ่งการ craft Sea Elixir นะครับผมจะต้องใช้น้ำยาเงินน้ำยา XP น้ำยา luck แล้วก็ใช้เพชรนั่นเองนะครับก็สามารถ craft ได้นะครับขวดละ1นาทีนั่นเองตามนี้เลยนะครับผมสำหรับการ AFK ตกปลานะครับพอเรา AFK ผ่านแล้วสักคืนหนึ่งนะครับผมการตกปลาเนี่ยเราจะได้ปลามาถูกต้องไหมครับนี่แล้วเราปลาตรงนี้เนี่ยมันคือเป็นแหล่งเพชรนั่นเองนะครับซึ่งแนะนำตรงนี้มี trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็คือถ้าเราตกปลามาแล้วสมมติว่าเรา AFK มา1วันแล้วใช่ไหมครับแนะนำว่าอย่าเพิ่งขายก่อนนะครับผมทุกคนเนี่ยมาตรง map แรกก่อนนะ มาตรง map แรกก่อนนะครับผมแล้วก็มาดูตรงบอร์ดตรงนี้นะครับนี่มาดูตรงบอร์ดตรงนี้นะครับเป็นบอร์ดอีเวนต์นะครับผมว่า มีอีเวนต์ Fortune ไหมนะครับผมแล้วเราเนี่ยค่อยเก็บปลาเรานะครับไว้ขายตอนอีเวนต์ Fortune นะครับเพราะว่าตอนอีเวนต์ Fortune เนี่ยมันทำให้เพชรเนี่ยคูณ 2 ทุกกรณีนะครับ คือสมมติว่าผมฟาร์มมา 1 วันนะครับผมปลาที่ผมคำนวณแล้วเนี่ยที่ผมฟาร์มมานะครับมันได้ 10,000 เพชรใช่ไหมครับแล้วเราขายตอน Fortune ตรงนี้เนี่ยมันจะได้เป็น 20,000 เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็หากเพิ่มเติมนะครับผมถ้าใครมีน้ำยาที่ชื่อว่าPrismatic Sandy ตรงนี้เนี่ยก็กดใช้แล้ว ก็ขายก็ได้นะครับผมคุ้มสุดก็คือรอ Event Fortune แล้วก็ใช้น้ำยาตัวนี้แล้วก็ขายปลานะครับจะเป็นการคูณเพชรเป็นคูณ4นั่นเองนะครับผมตามนี้นะครับสำหรับเรื่องตกปลา AFK แบบแรกนะครับโอเคนะครับต่อมานะครับนั่นก็คือการ AFK จับสัตว์นะครับซึ่งการ AFK จับสัตว์จะมีอยู่2แบบนะครับผมก็คือการ AFK จับสัตว์เลยโดยตรงแล้วก็การ AFK เปิดไข่นะครับ ซึ่ง2วิธีนี้จะใกล้เคียงกันนะครับผมแต่ว่าผลลัพธ์จะไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่นะครับซึ่งมาพูดถึงวิธีการ AFK จับสัตว์ก่อนแล้วกันนะครับผมจะเป็นที่เราเนี่ยซื้อตรง map Dusty ใช่ไหมครับผมจะเป็น AFK หน้านี้ขึ้นมานะครับ AFK ตรงนี้เนี่ยถามว่ามันคุ้มค่าต่อการใช้ไหมส่วนตัวผมมองว่ามันคุ้มค่าแต่ว่าน้อยกว่านะครับผมมันใช้จับสัตว์ที่เป็น Legend ที่ออกมาตามแบบเนี่ยมันมีโอกาสเนี่ยได้ง่ายกว่าการเปิดไข่ก็จริงครับแต่ว่าอัตราการเกิดของไอ้มอนที่เป็น Legend แล้วก็ Secret เนี่ยมันน้อยมากนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าคุ้มก็คือคนที่ซื้อ Super AFK จะคุ้มมากนะครับผมตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าปัดทิ้งไปเลยก็ได้ถ้าเรามีแค่ AFK แบบ basic นะครับผม ซึ่งแต่ว่าถ้าใครอยากจะ AFK แบบนี้นะครับแนะนำว่าให้เลือก map ที่เราเนี่ยอยากได้พวก Legend ขึ้นไปนะครับเช่นของผมเนี่ยผมก็จะเปิด Rejoin แล้วก็เปิด Best Key ไว้มันจะใช้ ลูกโปเกบอลนะครับผมมันจะใช้บอลที่แบบว่า มีโอกาสจับได้สูงสุดที่ไม่ใช่ Perfect Ball นะครับในการจับแล้วก็เราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการจับ Legend จับ Secret จับ Common จับ Rare นะครับผมก็เลือกได้นะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นเลือก map นะครับถ้าเรามีแค่ Basic AFK เนี่ยเลือกได้แค่4 map แต่ว่าถ้าเรามี Super AFK เนี่ยสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ ตรงนี้คือปล่อยไว้นะครับผมค้างคืนไว้ก็ได้ว่ามันมี auto rejoin เข้าเองได้นะครับแต่ว่าวิธีที่แนะนำนะครับผมนั่นก็คือการเปิดไข่นะครับเพราะว่าเปิดไข่เนี่ย สายฟรีที่ไม่ได้ซื้อแบบว่า Super AFK เนี่ยก็มีโอกาสได้ตัวลับมันเองนะครับคือการที่เรานะครับผมใช้ไอเทมนะครับผมที่ชื่อว่าMastery Egg นะครับมันจะมี2แบบนะครับผมจะมี3แหละแต่ว่าแบบนี้มันคือมัน AFK ไม่ได้นะครับมันเป็นการสุ่มครั้งเดียวนะครับ ก็คือมี Mastery แบบว่า Egg ปกติอันนี้นะครับผมถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะได้ทั้งระดับ Common Rare Epic แล้วก็ Legend นะครับผมแต่ว่าถ้าใช้Elite เนี่ย Elite ก็คือได้จากพวกทำกิจกรรมภายในเกมนะครับผมตีบอสเล่นมินิเกมฟาร์มของต่างๆนานาได้ครบจากพวกนั้นหมดเลยนะครับผมก็คือวิธีการเปิดแล้วก็เปิด Auto Hatch ตั้งไว้แล้วก็ไปนอนได้เลยนะครับสังเกตว่าข้างบนนะครับผมมันจะ มีตัวต่างๆให้เราเลือกนะครับผมไม่ใช่เลือกสิให้เราดูนะครับผมว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ก็ AFK นี้เลยแล้วก็ไปนอนได้เลยนะครับผมซึ่งมันมีอะไรช่วยในการ AFK ตรงนี้บ้างนะครับผมก็คือหลักๆเลยก็คือยา Lucky นะครับยา Lucky นะครับผมไม่สามารถ craft ได้แต่ว่าหาจากการตีบอสเล่นมินิเกมแล้วก็ฟาร์มจาก quest ต่างๆนานานะครับผมก็มีโอกาสได้ Lucky Elixir มานะครับมันเพิ่มโอกาสการได้ Legend จากเพชรเนี่ย Legend เพชรเนี่ย 35% นะครับผมก็เปิดตั้งไว้แล้วก็ไปนอนได้นี่คือ AFK แบบที่2นะครับผม โอเคนะครับผมมาพูดถึงวิธีการ AFK แบบสุดท้ายนะครับผมในอัปเดต1ในตอนนี้นะคือ AFK ฟาร์มมอนนะครับ AFK ฟาร์มมอนนะครับผมจะมีทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันก็สามารถฟาร์มได้ทุกแบบแต่ว่ามันก็จะมี map ที่คุ้มค่าที่สุดอยู่นะครับนั่นก็คือ map Gloomy ในอัปเดต1นี้นะครับทำไมถึงเป็น map Gloomy นะครับผมเพราะว่าใน map Gloomy เนี่ยจะมี slime ถูกต้องไหมครับ slime เนี่ยมันมีโอกาส drop ของหลายอย่างนะครับผมที่จำเป็นต่อการปั้น charm สัตว์เลี้ยงค่อนข้างสูงนะครับจริงๆ map อื่นเช่น map ลาวาก็จะมีปูลาวาให้ฟาร์มแต่มันตรงเนี้ยมันไม่ได้พวกเจลลี่ในการสุ่มนะครับผมแล้วก็ map Dusty ก็จะเป็นพวกแมงป่องเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มค่านะครับผมแนะนำว่ามาฟาร์มตรง Gloomy ที่ผมยืนตรงเนี้ยคุ้มสุดแล้วนะครับเพราะว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าตรง map Gloomy นะครับผมพวก slime เนี่ยมันจะ drop item 4อย่างหลักๆในการทำ buff นะครับผมนั่นก็คือ1ครับ เบอร์รี่นะครับผมเอาไว้เพิ่ม EXP สัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็เจลลี่ตรงนี้นะครับผมเจลลี่ตรงนี้นะครับผมเวลาเราใส่ให้กับสัตว์เลี้ยงที่ไม่มี charm นะครับมันจะมีโอกาส 2% นะครับผมที่สัตว์เลี้ยงเราจะได้ charm นะครับผมหากช่อง charm ของเราตัวเนี้ยว่างอยู่นั่นเองนะครับต่อมาก็คือเป็น Voiding Scroll นี่คือลบ charm ข้างล่างนะครับผม1ช่องนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผมก็คือ Mystery Scroll นะครับผมเอาไว้สุ่ม charm ทั้งหมดที่เรามีในสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมจะ drop ทั้งหมดเนี่ย4อย่างนี้หลักๆนะครับผมเพราะว่าในการปั้น charm สัตว์เลี้ยงเนี่ยค่อนข้างใช้4อย่างนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนั่นเองนะครับผมก็ AFK ไปเลยนะครับผมถ้าเราหากเราซื้อ auto rejoin ไว้นะครับผมก็ปล่อยอย่างนี้ได้ทั้งคืนทั้งวันเลยนะครับผมมันก็จะไปตีมอนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มี trick นิดนึงนะครับผมตรงนี้เนี่ยบางคนถ้ามา AFK เนี่ยจะตายเพราะว่าโดนมอนตีใช่ไหมครับแนะนำว่าทุกคนนะครับผมมีสิ่งที่เรียกว่า charm ที่ชื่อว่าLife Steal นะครับนี่ Life Steal วันนี้นะครับ หาใส่ไว้เลยนะครับผมแนะนำว่า ใส่เนี่ยให้รวมกันดูหน่วยตรงนี้นะครับผมดูหน่วยตรงนี้สัก 30-40 ขึ้นไปเนี่ยก็ AFK ได้แล้วนะครับมันจะเป็นการดูดเลือดกลับมานะครับหากว่าเราฟาร์มแบบว่าไม่มีดูดเลือดเนี่ยมันมีโอกาสตายสูงนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยแนะนำว่าหา Life Steal ไว้สัก รวมกันเนี่ยประมาณ 30-40 หน่วยก็โอเคแล้วนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับการฟาร์ม AFK นะครับก็มีทั้งหมดนะครับผม3อย่างก็คือ AFK ตกปลา AFK เปิดสัตว์นะครับผมหาสัตว์แล้วก็ AFK ฟาร์มของหรือว่าฟาร์มไอเทมหรือว่าฟาร์มมอนนั่นเองนะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กับช่อง gaz0k ด้วยนะครับผมขอตัวไปฟาร์มต่อก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย